สวัสดีค่ะทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำมื้อเย็นกันค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้คือทอดแมงจีนูนค่ะ อันนี้แมงจีนูนที่เราไปเก็บมาเมื่อคืนนะคะ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอาปีกออกค่ะ ถ้าได้เยอะๆไม่ต้องเอาปีกออกก็ได้นะคะ ทุกท่าน ตัวนี้ของเก๋ได้ อ่าไม่เยอะค่ะ ได้นิดเดียวก็เลยเอาแต่ปีกออก อ่าแมงจีนูนไม่เหมือนแมงจุดจีนะคะ เอาแต่ปีกออกก็พอค่ะ เพราะว่าในท้องของเขามีแต่ไข่แล้วก็เป็นใบไม้เขาทานใบไม้เป็นอาหารค่ะ เราก็เลยไม่เอาตูดออกนะคะ เดี๋ยวไข่จะออกด้วยค่ะ ก็จะเอาออกแต่ปีกประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน วัต วัตถุดิบตัวต่อไป ใบมะกรูดค่ะ วันนี้เราจะทำ แมงจีนูนทอด ใบมะกรูดค่ะ แมงจีนูนทอดกรอบใบมะกรูดนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่รสดีค่ะ เราจะใช้รสดีในการแต่งรสค่ะวันนี้ค่ะ วัตถุดิบเรามีแค่นี้ค่ะทุกท่าน เราไปลุยกันเลยค่ะ มื้อเย็นของเราค่ะ เมนูของเราทำไม่ยากค่ะวันนี้นะคะ เราจะทำอาจีนูนทอดค่ะ ขั้นตอนแรกเราใส่น้ำมันลงก่อนนะคะ ทุกท่าน อ้าวฝนจะตกแล้วค่ะ ตอนนี้วารินนะคะ ฝนกำลังจะตกค่ะทุกท่าน เราจะใส่น้ำมันก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ จะทอด อ่ะใบมะกรูดก่อนค่ะ เหตุผลที่เก๋ทอดใบมะกรูดก่อน เพราะว่าเก๋จะ ให้ น้ำมันมีกลิ่นหอมนะคะ น้ำมันมีกลิ่นหอม เวลาเราไปทอดแมงจีนูนนะคะ ก็จะ ทำให้แมงจีนูนหอมกลิ่นใบมะกรูดค่ะ เราจะทอด ใบมะกรูดให้กรอบก่อนนะคะ ทุกท่าน ทอดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวไหม้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ เอาขึ้นเลยนะคะยังไม่กรอบนะคะ แป๊บนึงค่ะ กรอบแล้วเอาขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องให้กรอบมากนะคะ พอขึ้นจากไฟแล้วเขาจะกรอบ เพิ่มมากขึ้นค่ะ พยายามเกลี่ยตักออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ตอนทอดแมงจีนูนค่ะ หลังจากนั้นนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต่อด้วยแมงจีนูนค่ะ เราแมงจีนูนลงทอดต่อเลยค่ะ นี่นะคะ แมงจีนูนทอดรู้ได้ไงว่าสุกนะคะ ตูดเขาจะ ยาวออกมานะคะ เวลาทอดแล้วก็จะมีลักษณะกรอบค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่แรงมากค่ะ อันนี้เกียงจีนูนเก๋แช่ตู้เย็นนะคะ ก็เลยมีน้ำนิดนึง ก็เลยทำให้แตกกระจาย เสียงดังนิดนึงค่ะ ถ้าเราผึ่งลมไว้ให้ให้แห้งสนิทอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ ไม่แตกนะคะ ไม่กระเด็นค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ แมงจีนูนของเราสุกแล้วนะคะ สุกไม่ยากค่ะ เบาไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ เราก็ตักออกเลยนะคะ เราจะยังไม่ปรุงนะคะ เราจะทอดก่อนแล้วเอาออกจากไฟแล้วเราค่อยปรุงค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้แมงจีนูนทอดเรียบร้อยนะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้จีนูนเล็กสุกไม่ยากนะคะ ทอดแป๊บเดียวค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ เราไปปรุงกันเลยค่ะ ขั้นตอนการปรุงไม่ยากค่ะทุกท่าน เราแค่โรยรสดีลงไปนะคะ โรยลงไปใน อ่านี่เลยค่ะ อ่า พอประมาณนะคะ บางๆ พอให้ทั่วค่ะ โรยไปด้วยชิมไปด้วยได้นะคะ แล้วเราก็คนค่ะ แค่นี้นะคะทุกท่าน หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยใบมะกรูดทอดของเราค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ จัดใส่จานค่ะ ทานกับส้มตำได้เลยค่ะ